สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการสระบุรีโซไซตี้กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีภาพการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองกลุ่มภาคกลางและภาคตะวันออกคู่ระหว่างสระบุรี เอฟ ซี พบกับสมุทรปราการ เอฟ ซี นะครับ โดยทีมสระบุรี เอฟ ซี นั้นอยู่ในเสื้อสีขาวสลับแดงนะครับและทีมสมุทรปราการ เอฟ ซี ในเสื้อฟ้าขาว
หมายเลขหนึ่งคริสโตเฟอร์อีนิต หมายเลขสองธงชัยทองวิไล หมายเลขสามความพร้อมของทีมกองเชียร์กันบ้าง กองเชียร์ปราการ
โดยเริ่มเกมไปได้ ห้า นาทีนะครับ ทีมสระบุรี เอฟ ซี นั้นก็มาได้ประตูขึ้นนำจากการยิงของเบอร์ ห้า ยุทธนาศรีละครทำให้สระบุรี เอฟ ซี นั้นขึ้นนำสมุทรปราการ เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์
สระบุรีก็ทำประตูแรกขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากหมายเลขห้ายุทธพงศ์ หมดการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก เรียบร้อยขอเสียงปรบมือกำลังใจอีกหนึ่งครั้งครับ ศรีละ นะครับในนาทีที่ห้าการแข่งขันในครึ่งแรกก็ทำประตูให้ทีมสระบุรีขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์พักสักครู่หนึ่งนะฮะ สมุทรปราการขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น หมายเลขยี่สิบเอ็ด
ทางทีมเยือนก็มาได้ประตูตีเสมอนะครับจากการยิงของอามัวอิซักในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ทำให้สมุทรปราการนั้นตีเสมอมาเป็น หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
และแล้วทีมจังหวัดสมุทรปราการ ก็สามารถตีเสมอได้ จากการยิงของหมาย
ก่อนหมดเวลานะครับเกมก็ทำท่าว่าจะแรงขึ้นโดยต้องการสามคะแนนกันทั้งสองทีมเลยนะครับทำให้เกิดการทะเลาะก่อนที่จะจบเกมโดยทีมสระบุรี เอฟ ซี นั้นเสมอกับสมุทรปราการไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้สระบุรีนั้นยังคงเป็นจ่าฝูงของลีกดิวิชั่นสองลีกภูมิภาคกลุ่มภาคกลางและภาคตะวันออกต่อไปนะครับ
หมดเวลาการแข่งขัน ผลปรากฏว่า ทั้งสองทีมนั้นเสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ